สวัสดีค่ะ กินกับออมมาแล้วค่ะ วันนี้ออมได้ผักเสี้ยนนะคะมา สดๆเลยนะคะ นี่ เดี๋ยววันนี้ออมจะมาทำส้มผักเสี้ยนนะคะ เดี๋ยวจะใส่ มะเขือไปนิดนึง เห็นแม่ทำนะคะ แม่ทำแม่จะใส่มะเขือไปด้วย ส้มผักเสี้ยน ผักเสี้ยนดองนะคะ เดี๋ยวเราจะทำผักเสี้ยนดองแล้วก็เอาไปกินกับน้ำพริกกันนะคะ ล้างเสร็จแล้วผักเสี้ยนล้างสะอาดเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เดี๋ยวเราจะ ใส่เกลือคั้นกันนะคะ อันนี้เป็นน้ำซาวข้าว เมื่อกี้โทรไปถามสูตรยายขันมานะคะ ยายขันไม่อยู่ ยายขันก็คือแม่นะคะ ไม่อยู่ก็เลยพ่อรับสายแล้วพ่อก็เลยบอกว่าให้ทำตามนี้แหละ นี่ออมไม่เคยทำนะคะ มีแต่แม่ทำให้กินวันนี้เราจะลองทำพร้อมกันนะคะ พ่อบอกว่าให้คั้น ด้วยเกลือก่อน พ่อบอกโรยเกลือลงไป แล้วก็คั้น ไม่ต้องเก่งมาก ไม่มีขากล้องนะคะ เคยซื้อมาแล้วแต่ว่าหาไม่เจอ เดี๋ยววันหน้าหาขากล้อง คั้นเลยนะคะ คั้นกับเกลือ คั้นให้มันสลด นี่ได้แล้ว ล้างไม้ล้างมือเรียบร้อยแล้วนะคะ ล้างผักเรียบร้อยแล้วด้วย เป็นผักเสี้ยนบ้านๆเลย ผักเสี้ยนบ้านๆเลย ปลูกเองอะไรเอง แม่เก็บมาจากต่างจังหวัดแม่บ้านนะคะ แม่บ้านที่ออฟฟิศ ไม่สลดแล้ว เอาแค่ประมาณนี้ เดี๋ยวใบจะเละเกินไป นี่เห็นไหมคะ ได้ประมาณนี้ นี่เรียบร้อยนะคะ ผักเสี้ยนที่เราคั้นกับเกลือ เดี๋ยวเราจะ ใส่มะเขือลงไป มะเขือนี่ออมแช่น้ำเกลือไว้ก่อนนะคะ เขาจะได้ไม่ต้องดำนะคะ ใส่มะเขือลงไปเลย เสร็จแล้ว แล้วเราก็ นี่เทน้ำซาวข้าวที่เราเตรียมไว้ลงไป น้ำซาวข้าวนะคะ อันนี้ ให้ท่วมๆเลยนะ ประมาณนี้ ประมาณนี้นะคะ ถ้าเรามีโถอื่นที่แบบเปลี่ยนจากกะละมังใบนี้ก็ได้นะคะ เอาไปใส่โถอื่นก็ได้แล้วปิดฝา หรือถ้าไม่มีก็ดองใส่อันนี้ไว้ค่ะ ออมขออนุญาตเปลี่ยนมาใส่โหลนี้แล้วกันนะคะ ใส่อันนี้ไว้นะคะ แล้วก็มันจะได้มีฝาปิด โอเคนะคะ ใครชอบคลิปนี้ก็ทำตามได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวันที่ส้มผักเสี้ยนเราเป็นแล้วกันนะคะ แล้วเราจะมาทำน้ำพริกกินกับส้มผักเสี้ยนกันไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ กดแชร์ให้ออมด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ